หลุดดีไซน์ของ Samsung Galaxy S ยี่สิบหก Series นะครับผมที่กำลังจะมาบอกเลยว่าจะหน้าตาอย่างนี้จริงๆเหรอ ก็เริ่มมีรูปหลุดนะฮะของตัวท็อป Samsung ในฝั่งตระกูล S ขึ้นมานะครับแต่เห็นได้ว่ารอบนี้อาจจะเปิดมาพร้อมกันด้วยกัน สาม รุ่นนะฮะอาจจะมีรุ่นธรรมดา รุ่น Edge แล้วก็รุ่น Ultra ไปเลย ซึ่งตัวธรรมดาแล้วก็ตัว Ultra ที่เราเห็นในตามรูปนะครับจะเห็นว่าดีไซน์กล้องเนี่ยมีการเปลี่ยนไปจากเดิมๆที่มันจะแยกเลนส์ เอส ยี่สิบห้า ประมาณนี้นะแยกเลนส์กันแบบนี้นะครับแต่อาจจะมีการรวมและเป็นฐานเลนส์ขึ้นมาเหมือนกับ Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด แบบนี้เลย ซึ่งอาจจะทำให้ตัวของรุ่นธรรมดาแล้วก็ Ultra ดูหรูหราขึ้นมาประมาณหนึ่งได้เลยนะครับแต่ที่สะดุดตาก็คือในฝั่งตัว Edge อาจจะมีดีไซน์คล้ายๆ กับเงินบ้านนิดหน่อยนะเพราะว่าเห็นหน้าหลังเนี่ยแถวกล้องนะฮะเขาเต็มตอเต็มบาร์อย่างนี้เลย ไม่รู้ว่าจะใส่แถวกล้องหลังแบบเต็มบาร์อย่างนั้นมาทำไมนะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันว่ามันมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า และหนึ่งจุดที่สังเกตของเครื่องดูดตรงนี้นะครับผมจะเห็นมีวงๆนะฮะอยู่ด้านล่าง ตรงตัวเครื่องตรงนี้เห็นเขาบอกว่าจะไปใส่ตัวของการชาร์จแบบไร้สาย ไอ คิว สอง นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะรองรับการชาร์จแบบแม่เหล็กหรือถ้าเป็น Apple หรือว่าคนที่ใช้ iPhone จะรู้กันก็คือตัว MagSafe นั่นเองนะฮะอันนี้อาจจะสามารถแปะชาร์จได้แบบโดยตัวมันเองเลยก็ได้นะไม่ต้องซื้อเคสเพิ่มแล้วอะแต่ก็ยังนั่นเป็นแค่ตัวลือนะครับยังไม่มาจริงๆแน่นอนยังไงฝากรอด้วยแล้วกัน เห็นว่าอาจจะมาในช่วงต้นปีหน้าประมาณกุมภามีนาเดี๋ยวอัปเดตเพิ่มเติมได้แล้วกันนะครับซึ่งถ้าใครนะรอไม่ไหวเฮ้ยอยากได้รุ่นใหม่ไปแล้ว หรือว่ายังไม่ค่อยชอบดีไซน์ของ เอส ยี่สิบหก แต่ละตัวเท่าไหร่นะครับ เอส ยี่สิบห้า Ultra วันนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่โดนโดนเหมือนกันในเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของสเปคด้วยนี่ราคาในของตะกร้าติดดูนะครับผมบอกเลยว่าราคา happy happy หรือว่าเข้าไปคุยในไลฟ์ก็ได้นะครับเดี๋ยวราคาพิเศษเพิ่มเติมเข้าไปด้วยตัดสินใจก่อนนะครับเผื่อจะได้ซื้อไปใช้ก่อนทำงานก่อนได้เลยไม่ต้องรอ เอส ยี่สิบหก ก็ได้อืม